พี่หน่อย
สวัสดีครับ สามสิบล้านสอสัตวัฒน์ครับ
อ่าไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาก็สองอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซ้อมอยู่ที่นี่เลยครับ
อ่าที่
แต่ตัวอยู่ที่ ห้าแยก อ่าห้าแยกอะไรวะ
ที่รามเนี่ยแหละนะ
ใช่ครับ
อยู่ที่รามนี่แหละใช่ป่ะ
ห้าแยกวัชรพล
อ่า แล้วมีอ๋ออยู่เราไปอยู่ตรงนู้นแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วมีใครเป็นผู้ฝึกซ้อมมาอยู่นั่นตอนนี้
ก็ มีพวกพี่ๆในค่ายเยอะบ้างครับ
อืมพี่ๆเพื่อนในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุ
ครับ ยี่สิบสามครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบ ห้าสิบห้าสิบแปดห้าสิบเก้าครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
บูครับ
วันนี้เราต้องมาเจอกับเจริญสุข
ครับผม
ไม่เคยต่อยกับน้องมันด้วย
ครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเกมน้องมายัง
ก็ศึกษามาอยู่บ้างครับ
น้องมวยสไตล์
ก็บูเหมือนกันครับมวยเดินครับ
วันนี้มาเจอน้องมันเนี่ย วางเกมวางแผนให้ดี
ก็ เรื่อยๆก่อนครับ ก็ดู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 ไปก่อนครับ
อ่าก็เหมือนต่อยตามสไตล์เราก่อนแล้วเดี๋ยวไปแก้ไขน้องดูอีกทีเนาะแต่วันนี้มีเข็มขัดเป็นเดิมพันด้วย
ครับ ครับผม ครับ ใช่ครับ
คิดว่าเข็มขัดเส้นนี้กระชากจากเอวน้องมาไว้ที่เอวเราได้ไหม
ก็จะพยายามให้เต็มที่สุดครับวัน
อืมวันนี้ตั้งใจเลย
ครับผม
อืม วันนี้ต่อยที่เวทร้อยสิบแปดเนาะ
ใช่ครับ
ที่นี่เราต่อยอยู่เวทร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบแปด
ร้อยสิบแปดนี้เลย
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้กับใคร
ล่าสุดต่อยกับไวเพชรบึงกาฬครับ
อ่าที่
เวทีนี่ครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ก็ชนะน็อกครับ
ชนะไปเนาะวันนั้นเวทร้อย
แวดครับ
ร้อยสิบแปดนี่เลย
ครับ
ถ้าเกิดวันนี้อยากเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ก็น่าจะมาเกินสักปอนด์นะครับ
ประมาณ ปอนด์หนึ่งก็มาวิ่งยืดเส้นยืดสายตอนเช้า
ครับ
ร่างกายไปนี้
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมเอาเข็มขัดนี้กลับบ้านนะ
ครับผม
อืมไฟนี้เราคุมมากี่กิโล
คุยคุมมาประมาณสามกิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ห้าสิบหกสิบไฟครับ
คนจังหวัด
นครศรีธรรมราช
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็สวัสดีครับฝากชาวใต้เชียร์ผมด้วยนะครับเพราะวันนี้ชิงแชมป์ด้วยครับ จะทำให้เต็มที่ครับผม
วันนี้ก็น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ